โอ้วันนี้เสียท็อปตื่นเช้าเว้ย ผมยังอยู่ที่สารคามเลยครับ ยังไม่ได้กลับเลย
โอ้ น้ำยังไม่อาบยังมารีวิวอยู่เนาะ
เขาเรียกว่าคนขยันครับ
มาส่องดูตัวเองในกระจกสิ
ฮะ
มาส่องดูตัวเองในกระจกจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
<laughs> โอ้ยตื่นเช้าแท้จะไปไหนนี่
จะไปส่งรถที่บางสามหมอ
ฮะ
เอ้ยสีธาตุ
สีธาตุที่ไหน
ไปเอาเงินหมื่นก่อน ขายรถแมคโครได้
อู้
ไอ้นั่น เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี หมดแล้วหมดแล้ว
ขายดิบขายดีแท้
มาดูนี่มาดูนี่
ดูอะไร
พามาดูเครื่องเจ้า เอฟ วัน ดูให้หน่อยว่าใหม่ไหม
ฮะ เนี่ย อู้เครื่องอะไรเนี่ย
แสนสาม
ของเกียร์
พร้อมเกียร์
นี่เหรอเกียร์
เกียร์ฝากด้วย
อ๋อได้เกียร์ฝากมาด้วย
ครับ ได้เกียร์ดำแท้เลย
โอ
แบบนี้ไม่ต้องลงทุน
้ยแจ๋วเลยว่ะ
เราไปซื้ออันนี้กี่บาทเนาะอันนี้กี่บาท
มา นี่ ตัวนี้นะ
ครับ
อู้ไม่ใช่เจ็ดแปดพันบ่
สองพันห้าสามพัน
ฮะ
สองพันห้าสามพัน
อุ้ยของเก่านอกแพงนี่ล่ะ
ใช่ใช่แพงอยู่
ผมเคยซื้อ หลายพันอยู่นะ
หลายพันอยู่ถ้าเป็นของ
อืมนี่มันยิงลมแท้เลยใช่ไหม
อ่ายิงในเขาเรียกยิงข้างใน แตกใน
โอ้ถ้าแบบนี้ใช้ดี ทนด้วยไม่เหมือน
มาดูฝั่งนี้ผ่านไหม
โอ้ยมันเป็น
ได้สูตรสูตรไฟฟ้าเลยนะ
หก เอ็ม หกหนึ่งเหรอ
หก เอ็ม หกหนึ่ง เขาแปลงสูตรไฟฟ้ามาด้วย
โอ้
ปกติ
ปลายม่วงสองสองห้า
ปกติเราไปแปลงก็ประมาณแปดเก้าพัน
อันนี้แปลงอะไรยังไง
เนี่ยปกติเป็นตูดไฟฟ้าใช่ไหมอันนี้เรา
อ๋อนี่แปลงเงินปั๊มสาย
ปั๊มสาย
อ๋อตอนแรกเป็นตูดไฟฟ้าเหรอ
ครับรุ่นนี้เป็นตูดไฟฟ้าหมด
เหรอ นี่ตอนรถผมมันเป็นตูดไฟฟ้าไหมวะ
เป็น ของพี่สติ๊กเกอร์อะไร
ฟ้าม่วงนี่แหละ
เออเป็นตูดไฟฟ้าหมดแหละ
ใช่ไหม
เขามาแปลงเป็นไอ้เนี่ยตูดเนี่ย
โอ้แต่ปั๊มปั๊ม หก เอ็ม เขาแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ
เครื่องตัวนี้เสียงสะใจมาก
ฮะ
เสียงนี่กระหึ่มเลย
ตัดได้ไหม
โอ้ย
<laughs>
ได้หม้อน้ำได้เกียร์ได้เครื่อง สามอย่าง
ขายแล้วเนี่ยหรือเอามาใส่รถ
ใส่เจ้า เอฟ วัน ไงเจ้าฟูโซจีนไอ้ฟูโซอินเดียไง
อ๋อ ซื้อมาเท่าไหร่
แสนสาม
โอ้ผมก็ซื้อราคานี่แหละ
แสนสามเนาะ
ตอนนั้นน่ะที่ผมเอามาใส่เจ้าฟูโซ่น่ะ เครื่องตัวนี้แหละ นี่ป้ายม่วงเลย
พี่ได้แต่เครื่องใช่ไหม
เครื่องพร้อมเกียร์
เอาเครื่องพร้อมเกียร์
อืม
เออก็เหมือนกันแหละ
เอ๊ะใช่หรือเปล่าวะ ไม่ได้แต่เครื่องว่ะเออได้แต่เครื่องอ่ะตอนนั้น
เขาเปลี่ยนแต่เครื่องเออ เขาได้แต่เครื่องแสนสามเนี่ย
อืม
แต่เสียต่อ
วันนี้ได้เกียร์มาด้วยเหรอ
ใช่เสียต่อเขาใจดีเขาแถมเกียร์ให้แล้วก็หม้อน้ำ
โอ้
ปกติแสนสามนี่เขาจะแปลงแค่ตูดปั๊ม
อืม นี่ชิป โอ้คล้ายๆคล้ายๆเมกาเลย
power shift มันใช้ด้วยกันได้นะเขาว่า
เหรอ
ครับใช้ด้วยกันได้
อืมโอ้ชิปเดียวกันนะเนี่ย
ใช่ครับใช่
นี่ นี่
ใช้ด้วยกันได้มันเป็นอเนกประสงค์
เออ โอ้ โอ้แรงมากนะนี่ลั่นด้วย
เอาไปชุมพล
ขายต่อไหม
ไม่ขาย
<laughs>
อะไรกลัวจะหาได้
ได้หมอน้ำมาด้วยเหรอ
ได้มาน้ำด้วย
ฮะ
ได้มาน้ำด้วย
เนี่ย
ครับ
โอ้
นี่พี่ดูนี่มาดูนี่การดูเครื่องนะ
กี่ช่องเนี่ยหมอน้ำนี่
สามช่องความร้อนนี่
อืม
ดูพี่ดูแรงเสียดสีนิดเดียวเอง แสดงว่าเครื่องตัวนี้ใช้น้อยใช่นิดเดียวนี่ดูรอยนิดเดียวเอง
โอ้หวีเนี่ย อืม
แต่ข้อเสียมันก็คือ มันเป็นหวี มันไม่ใช่ตีนผี
หืม เออ
แต่เขาบอกว่าฟูโซตีนผีหวีก็ก็แรงเหมือนกันมันใหญ่
อืม
ครับไม่ต้องห่วง
เอออันนี้อะไร
ปั๊ม power พวงมาลัย power
ปั๊ม power เหรอ นี่นะ
ครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
ของพี่ได้อุดอันนี้ไหมนี่อุดนะ
อุดนะ
เออต้องอุดผมก็จะอุดเหมือนกัน
อืม อุด ถอดออกเลยผม
เออก็ถอดเราจะไล่ออกอ่ะไล่ถอดออกอ่ะ
อืม
แต่ มันก็มีอันนี้เหมือนเดิมก็เหลือไว้แหละ
เหรอ
ให้มันมันมาดดูทรงไป
นั่นเป็นไอดีใช่ไหมท่อกรองใช่ไหมเนี่ย
ครับต่อกอง
อืม
จะเดินท่ออะไรให้มันเสร็จเลย
เออ
พวกลิฟต์นี่ก็ขายเนี่ย
อันนี้
แสนสอง
อันนี้เอามาใหม่เหรอ
ครับพวกลิฟต์เครื่องดีเซล
แสนสอง
แสนสอง
โอ้
ใครสนใจงานสไลด์ด้วยนะ
ยกได้เท่าไหร่เนี่ย ยกได้กี่ตันเนี่ย
สองตันห้า
สองตันห้า
มาดู เครื่องสวยกิ๊กเลย
โอ้
ปั๊มสาย
เครื่องอีสุเหรอ
ไม่
เครื่องอะไรเนี่ย
กุ้ยฉ่าย
เออมันทรงคล้ายๆอีสุเลย
เสียงดี
อืมโอ้เสียงนิ่มมากเลยนะ รถจีนเหรอ
รถจีนครับกำลังเป็นที่นิยม
อืม
เพราะว่ามันถูก
เออไม่แพงไม่แพงสองแสนเท่าไหร่นะ
สองเออแสนสอง
แสนสองเอง โอ
ดูงาดูงาสไลด์งา
้ อืม ยกรถไถหน่อยดิ
นี่นี่นี่
เฮ้ยรถไถกันนี้เลย
สไลด์งาเนี่ย
อ๋อสไลด์เหรอ เออสไลด์ได้ด้วย เออ ไปแล้ว โอ้ยกไวมากเลยแน่แน่ เออสุดยัง เออเออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว บรรยากาศยามเช้าเช้าเลยครับ
ขายพี่แสนสองไปบวกเอา
โอ้ยเอาหรอก ไม่บวกเอาอีกแล้ว <laughs> ฮะร็อกล่ะนี่ร็อกมาดูร็อกก่อน เสร็จแล้วเหรอร็อก
เสร็จแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหรอโอ้ไปใส่ปลายท่อมาแล้วดิ
ไหนนะ
นี่
แต่มันก็เป็นของมือสองกันแหละแล้วเราขายราคาไม่แพง
เออ
ยางเหลือยางครับนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้เอ้ยเปลี่ยนเป็นยางหล่อให้ครับ
อ๋อเหรอ
อย่างน้อยๆก็ไปวิ่งบ่อได้ ได้ปีปีสองปีก็ยังดี
ไม่ถึงหรอก ผมใช้มาแล้ว
ฮะ มันระเบิดเหรอ
อืม
พี่ซื้อหล่อเย็นหล่อร้อนหรือเปล่านี่ผมซื้อหล่อเย็น
ก็เย็นกันแหละ
ฮะ
มันขึ้นอยู่กับโครงถ้าเลือกโครงดีมันก็ทน โอ้ ค่อนขาวเล็กน้อยตอนเช้า โอ้ โอ้ ลั่นมากเลย ตอนไม่มีปลายอ่ะมันจะละไอ้ลั่นแบบไปแหลมๆนะครับไหนขับดูดิ ขับได้ไหมขับจริงนะได้ไหม
ลงก่อนบัตรลงก่อน
ปั่นลมก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน ช่วยนะคะ โอ้ย บางฝุ่น โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสูงแบบนี้ครับสูงเท่ากระบะเลยนะครับ โอ้ย ลมยังไม่เต็มลมยังไม่เต็มโอ้ใส่นี่ด้วยกันหมาครับ บางคนเนี่ยเขา ลากเหล็กยาวครับรางสี่แบบนี้ครับได้ทรงอยู่ อ้าวยกดำให้ดูพื้นหน่อยสิใช้งานมาเยอะไหม พื้นไม่มีบุบเลย อู้เคยวิ่งดินไหมเนี่ย ฮะเสี่ยท็อป ผมถามหน่อยสิ เคยวิ่งดินไหมคะเนี่ย
นี่มันเป็นรถเก่าจอดอ่ะ
โอ้ยทำไมพื้นมันไม่มีบุบเลยดูอะ
ใช่ เขาไปทหารลูกเขาไปทหารแล้วก็จอดทิ้งเอาไว้
ว้า เอ๊ะแสดงว่ารถไม่ไม่ค่อยได้วิ่งงาน
ไม่ค่อยได้วิ่งงาน
ดูอะดูพื้นสังเกตพื้นได้เลยครับไม่ได้เปลี่ยนพื้นใช่ไหม
ฝาท้ายยังเป็นทรงอยู่เลย ไม่ได้เปลี่ยนก็
ไม่ได้เปลี่ยนพื้นใช่ไหม
ซื้อมาปุ๊บก็มาเป็นมือที่สองกับผมเลย
อ๋อป๊าดดิ พื้นดีมากพื้นกี่มิลนี่สามไหม
เครื่องยิ่งดีมาดูเครื่อง เด้เป็นไงวะเด้เด้ ลุกขึ้นไหมเนี่ยคนเดียวอ่ะมันจอดอยู่ท่า
โอ้ยจอดท่านี้เนาะ เดี๋ยวยกหัวดูเครื่องกันหน่อยครับ โอ้ดูเขาวนครับ วนท่อสุดเลย
เด้ไปไหน เด้ยกหัวไปเลย
อ๋อตรงนี้มันโดนอะไรวะ มันลั่นพลอยตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยเป็นหลุมหลุมเนี่ย น่าจะโดนอะไรวะ
เด้
ฮะ
มาดูอันนี้ก่อนก่อนยกหัว เดี๋ยวบอกยกแล้วไม่ได้ดู
<laughs> ภายในก็เป็นหนังแก้วเนาะ
ใช่
สวยงามครับ คอนโซลนี่เอาไอ้ ไอ้นั่นน่ะมายิงสเปรย์ยิงเงาเงาเลย เสียท็อป ซื้อไอ้สเปรย์ยิงเงาเงาอ่ะมายิงเงาเลยแหละ
ก็ยังไม่ขัดไงอันนี้ยังไม่ขัด มันก็เลยยังไม่เงาถ้าเกิดเราเคลือบไปมันมีฝุ่นมันก็ไม่สวย
อ๋อ เนาะ
ต้องขัดก่อน
หนังแก้วเลยครับ
เมื่อกี้ที่มันดังแกวกแกวกแกวกเนี่ยลมมันยังไม่เต็ม
เพดาน เออลงยังไม่เต็ม อันนี้พักน้ำใช่ไหมเนี่ย
ไปไป
อันนี้พักน้ำใช่ไหม
นะ
พักน้ำ โอ้อันนี้เก็บบรอนได้ด้วยสวยงามครับนี่
เดี๋ยวยกหัวเจ๊
ต้องเปิดประตูยกหัวเลยครับจอดเชิด อ่ะ เครื่อง โอ้ เครื่องนี่
นี่เดี๋ยวเปิดทีเด็ด
อ๋อเปิดได้ดูหน่อยอ่ะ เห็นก็ว่าเวลาซื้อรถให้เปิดฝาตัวนี้ ไม่มีกระเด็นไม่มีกระเด็นฝากระเด็น แต่น้ำมันเครื่องไม่กระเด็นแสดงว่าเครื่องแน่นไม่มีหลวม
ไม่มีเลย
ไม่มีหลวมครับเออ
กระเด็นไหมล่ะดูเนี่ย
เอา อ่าพอพอปิดเปิดเปิดหม้อน้ำเปิดหม้อน้ำ
เปิด
เปิดหม้อน้ำ
เปิดด้วยเจ๊เปิดมาได้ด้วย
ดูวะเปิดหม้อน้ำหน่อยเปิดฝาหม้อน้ำ
ว่าน้ำยังไม่เคยเปิดนะ
<laughs> เอา น้ำเปล่าวะ
มีน้ำไหมมีมี
มีอยู่เด้ ได้อยู่ วนอยู่ รถมือสองแล้ว สภาพนี้นะครับห้า แสนห้าต่อรองนะครับ นิดหน่อยนะแต่งให้ประมาณนี้ครับนาซานาทรงนาซา หมวกนะครับ ถ้าได้ชายล่างสวยเลยอันนี้ ถ้าได้กันชนเต็มสวยเลย
เนี่ย
อืม
ได้ไหมขายได้ไหมห้าแสนห้า
ไม่รู้แหละ ได้ ใครที่
รถสอง
อยากเล่นรถ เริ่มต้นที่ราคานี่แหละ อืม
ผมหมดไปกับชุดแต่งก็หมื่นสองหมื่นแล้ว
ราคาไม่แรงเท่าไหร่ครับ
ถ้าใครมาพี่ใครใครดูคลิปพี่วุฒิมาเดี๋ยวผมแถม
ปั๊มสายด้วยมันดูแลง่าย
ลิ้นล่าง
โอ้ใส่กันชน อ๋อซื้อลิ้น ซื้อชายล่างมาใส่เหรอ
ฮะ ครับ ทีแรกว่าจะใส่กันชนไอ้ฮีโน่หน้ายักษ์มันไม่ไม่เข้าอ่ะ
อืม เหรอ
มันไม่เหมือนของมันอ่ะ
อืม
ก็เลยว่าจะใส่
ใครที่อยากเล่นรถดำนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ ของใหม่นะครับ หาซื้อที่สภาพที่มันใช้งานได้ราคาไม่แรง ราคานี้ เล่นยังไงก็ ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยแน่นอน ราคานี้ ถ้าเล่นรถใหม่เหนื่อยครับ
เอาเตะล่างไหนไหมวะ
ถ้าเล่นรถต่อใหม่เหนื่อยครับ ใครที่ทุนน้อย ทุน
สภาพยังดีอยู่เลย
มันเล่นได้อยู่ครับเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนยางหล่อให้ครับ
ราคาไม่แรงเท่าไหร่ห้าสิบห้าต่อรองนะนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเอง
ให้ค่าน้ำมันนี่ก็จะเปลี่ยน
อืม
อันนี้ยังยังไม่เสร็จดีเพราะว่า
อ๋อ อันนี้แตก
ครับ
เรียน อุ้ยมันไม่ทนเนาะพลาสติกเนาะ
ประมาณสามร้อย
แตก
นั่นแหละ
แต่ไม่กี่ร้อยแล้วเนี่ย
วิ่งดีรับประกันใช้งานได้เบรก
เบรก
เบรกเช็คแล้วลูกปืนล้อตึงหมดแล้ว
อ๋อ
เอ่อเกียร์
เกียร์
ลูกปืนลูกปืนคลัตช์เปลี่ยนเพราะว่ามันมีเสียง
อ๋อเปลี่ยนลูกปืนคาดละ
มันมีเสียงเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
อ๋อเปลี่ยนยัง
ก็ไม่มั่นใจเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย
โอ้ เปลี่ยนแล้วลูกปืนคาดนะครับ
เปลี่ยนทิ้งเลย
ยางเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางรอให้
ยางรอให้
เออ
ก็มันตามงบแล้วมันมันขายไม่ได้กำไรเยอะหรอกเพราะรถ
อืม ใช่ยางมันก็แพงนี่
รถมันสภาพดี
เปลี่ยนคู่หนึ่งเลยนี่
ได้เปลี่ยนทั้งสี่ล้อนั่นแหละ
อ๋อเปลี่ยนสี่ล้อเลย
สี่ล้อเลย
อืม เอ้า นี่ ประมาณนี้นะ อันนี้มันโดนอะไร บุบ
เขาทุบไงเขาทุบหลบไปนี่ไง
เขาทุบเหรอ หลบไอ
นี่นี่นี่ เขาทุบมาจากร้านเลยใช่เขาทุบมาจากร้านเลย
อ๋อหลบไอ้นั่นนะ หลบ หลบน็อตนั้นไง
ใช่ทุกคันต้องหลบ
นั่นนะ เออ โอเค
โอเค
คาซีสวยๆเลี่ยมๆ
ก็ อ่าผมขายให้พี่วุฒิห้าห้าสิบสี่ห้าให้พี่วุฒิไปบวกเอา
<laughs> บวกเอาอีกแล้ว ไปเดี๋ยวไม่ทัน
กลับเลยไหม
อืมเดี๋ยวไปดูทีมงานก่อน
โอเค
อืมยังไม่กลับครับผม
ขอบคุณครับ
ไป
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เดี๋ยวผมสั่งให้เสียนิรันดร์จัดให้อีกหนึ่งดอกเดี๋ยวมันเยี่ยมสารคามใหม่
โอเค อืม
เอามิดเลยทีนี้
เอามิดเลย
เอ้ยเอาเกียร์เดอร์ไงทีนี้รอบนี้
<laughs> ก็ ใครที่จะมาดูรถนะครับก็แยกหนองปลิงครับ เนี่ย แยกหนองปลิงครับ มีเทรลเลอร์ด้วยนะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย สมัยผมมาวิ่ง ดินก็ ไม่ใช่สภาพนี้บ้าน โอ้ ไปแล้วไมโครเล็ก สีใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ ห้าสิบห้าต่อรองนะครับก็ติดต่อเสี่ยท็อปได้เลยครับ ถ้าเล่นรถใหม่ก็โอ้ ผมว่า
อาบน้ำหน่อยเด้อ
มัน มันก็วิ่งได้
อาบน้ำแล้วก็กลับบ้านเด้อเมียถามหาเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ไหนนะ
เหมือนกับรถเก่า อืม ครับ
อะไรวัดอะไร
รถจระเข้ไล่
นะครับ แล้วเจอกันอีกเดิมเบื่อหน้าผมไหมเนี่ย
ครับ อืม
บ๊ายบาย
โดบเหรอ
เจ
อ๋อไปทางนี้อ่ะ
ครับไปยางตลาดไป เอารถที่หนองแปนก่อน
อ๋อไป
บ๊ายบาย
โอเค ย้อนเลยวะ นี่ดูครับพื้นไม่มีบุบเลยครับเหมือนรถใหม่เลยแหละ เออ ไม่ได้ใช้งานเลยดูครับ จากรถดำเป็นรถสไลด์เฉยคันนี้ อ่ะสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับนี่ แสนกว่านู่นเจ็ดหมื่นอยู่นู่น อันนี้ห้าสิบห้า ขายของให้เขานี่ <laughs> ไม่ขี้เหร่หรอกห้าสิบกว่าเนี่ย ยังไม่ได้ขัด เงาเท่าไหร่ แต่ภายในก็ถือว่าสวยงามครับ กริบ